เอาอีกแล้วเหรอฝนตกอีกแล้วเหรอฝนตก เอาอีกแล้วฝนตก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปวัดยางใหญ่ไปมูอีกหนึ่งที่ นะคะที่ถ้ามาสีชนก็ต้องมาเหมือนกัน
ถึงฝนตกเราก็สู้
ใช่โอ้โห
ก็ไม่ได้อยากให้ตกเนาะหยุดบ้างก็ได้ความจริงเออไม่ได้ว่าเลยอยากแห้งอืมโอเคเนาะฉากหลังเมนแล้วหนึ่งถึงแล้ว
เออ แล้ววัดยางใหญ่วัดยางใหญ่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่แบบว่าเมื่อก่อนแบบก็เป็นวัดป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนแบบ ความศรัทธาก็ทำให้แบบหลายๆอย่างเกิดขึ้นเพราะว่านี่ก็เคยมาตั้งแต่แบบเมื่อประมาณห้า ห้าปีสิบปีที่แล้วก็คือแบบยังไม่ ยังไม่แบบ full option ขนาดนี้เมื่อก่อนแบบว่าศาลาเก่าอะไรเงี้ยเป็นศาลาไม้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยศาลาไม้แบบเก่าๆเลยอะไรเงี้ยมาอุ้ยนี่นี่เขาเอาเขาเอาไม้ออกไปแล้วเมื่อก่อนจะเป็นไม้ตรงนี้
อืม เป็นศาลาไม้
ใช่เมื่อก่อนเป็นศาลาไม้ตรงนี้ก็คือตอนนี้เป็นศาลาใหญ่เบ้งเลยใช่
นี่เป็นปูนไปแล้วเนาะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินติ่มซำกันนะคะ
ตอนนี้ เป็นเวลา
เป็นเวลา
สิบโมงสี่สิบเรามาถึงนครเมืองนครนะคะ
ที่จะไปกินร้านติ่มซำที่ชื่อว่าตั้งเกีย แต้เตียมนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ของจะเหลือเยอะขนาดไหนเพราะว่าปกติอะมามาแต่แบบแปดโมงของยังแบบบางอย่างยังหมดไปแล้วเลยแล้วก็คือตอนนี้
ข้ามไปฝั่งนู้นได้ปะ
ใช่จ้ะ
ระวังรถข้างหลัง
ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเกือบแบบจะสิบเอ็ดโมงแล้วร้านปิดบ่ายโมงแต่ของมันหมดเร็วจริงๆ ฝนก็ตกไม่หยุดตกไม่หยุด หยุดหน่อย วันนี้ไม่หยุดก็ได้แต่พรุ่งนี้ต้องหยุดมีจะดำน้ำ อ่ะไป
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบหกนะคะเรามาถึงที่ วัดมหาธาตุ
คือจริงๆแล้วอ่ะเราจะถึงกันตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า
งานเข้า
เป็นพวกรักงานแม้ว่าจะมาเที่ยวแต่มีงานก็ต้องทำก็เลยต้องนั่งหาคาเฟ่สักที่นึงเปิดคอมเพื่อสะสางงานต่างๆ
งานไม่รักเรา โอเค ที่ล้อมรอบเจดีย์เขาเรียกว่าระเบียงเคิร์ต
อะไรนะ
ระเบียงเคิร์ต
อะไรนะ
ระเบียงเคิร์ต แนวคิดมหาธาตุกลางเมือง ก็คือแนวคิดเนี้ยมันเป็นแนวคิดที่มีตั้งแต่แบบสมัยแบบขอมอะดั้งเดิม การสร้างมหาธาตุกลางเมืองก็จะเป็นแบบแนวคิดที่เรื่อยมาอยุธยาสุโขทัย ก็จะเห็นว่าจะมีวัดมหาธาตุอยู่กลางเมือง ซึ่งตัวเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองโบราณที่มันมีความสำคัญในบริเวณเนี้ยในช่วงพุทธศตวรรษที่แบบสิบแปด สิบเก้าอะไรอย่างนี้ก่อนสิบเก้า สิบแปดท้ายๆเนี่ยที่ก่อนที่อยุธยาจะแบบเริ่มมีแบบอิทธิพลเข้ามามันก็น่าจะเป็นแนวคิดของลังกาก็คือการสร้างมหาสถูป นอกเมืองมันมีเมืองโบราณอยู่ชื่อเมืองพาเวียงหรืออะไร something เวียงเวียงเนี่ยแหละเอออันเนี้ยก็น่าจะเป็นแนวคิดมหาสถูป นอกเมืองเหมือนแนวคิดที่ลังกาแบบสมัยอนุราธปุระ
เลยอยู่ตรงนี้
โลลนเลนี้ส่วนเจดีย์เนี่ย ก็น่าจะมีอายุอยู่ช่วงแบบ
นึกถึงธรรมชาติที่เหมือนกันของสัตว์ทั้งหลาย
ปลาย พุทธศตวรรษที่สิบแปด อะไรประมาณนั้น
นี่คือวิธีกำจัดความเครียดขั้นสุดท้าย
ก็คือไม่เก่าไปมากกว่านี้
เห็นความเสมอกันระหว่างสัตว์ทั้งหลาย
รูปแบบอะมันก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจาก
รวมทั้งคนอื่นและตัวเราเองว่า
ลังกาอ่าซึ่งแบบพวกตำนงตำนานมันก็แบบ
ต้องเผชิญความลำบากในสังสารวัฏเหมือนกัน
คล้องไปใน ทำนองนั้นเขาอะเชื่อว่าเหมือนแบบมันจะมีเจดีย์ทรงปราสาทอันนึงที่เขาเชื่อว่ามันแบบ
เราไม่ต้องเครียดเพราะน้อยใจไปอิจฉาเขา ไม่ต้องเครียดเพราะไปโกรธเขา
เออมันจำลองมานะว่ามันอยู่ข้างในอันนั้นอะ
หากจะมองให้เห็นปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาเหมือนกันกับเรา
แล้วอยู่นอกระเบียงคดอะ ก็คือมันไม่น่าจะใช่ มันไม่น่าจะเป็นการสร้างครอบมันคือเจดีย์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ต้นแล้ว
จึง แม้จะเป็นเรื่องทำได้ยากหากเรา
ซึ่งก็น่าจะมีอายุประมาณแบบพุทธศตวรรษที่สิบแปดอะไรประมาณนั้นสิบแปดมันจะก่อนเหมือนแบบ
วัตถุเอาพระไตรปิฎกว่า เราจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์ทางด้านจิตใจโดยตรง
ก่อนอิทธิพลแบบอุ้ย
อุ้ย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 
ด้วยเหตุนี้เอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ
อิทธิพลอยุธยา ตอนแรกมันมีเมืองโบราณเมืองนึงมันชื่อเมือง
มองให้เห็นว่า ว่า เศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด
โบราณพระเวียงหรืออะไรเวียงเวียงหรือไม่แน่ใจนะมันมีแนวคิดจากลังกาว่ามันมีการ
ก็ไม่มีใครไปหวงที่สวยงามอย่างหายาก
แนวคิดการสร้างมหาสถูปนอกเมือง
ก็ต้องทิ้งสมบัติ
ทำไมข้อมูลมันแน่นจังวะ
ก็เนี่ยน่าจะใช่เพราะว่าเนี่ยมันอยู่นอกเมือง
อ่า
นอกเมืองพระเวียง
อ๋อ
แล้วส่วนเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่เกิดขึ้นในสมัยที่แบบมีอิทธิพลอยุธยาแล้ว
อ๋อ
เออเมืองปัจจุบันที่อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นกลางเมืองอ่ะเออ
อ๋อมันก็เลยน่าจะใช่อะไรอย่างนี้
ใช่ เออเพราะว่ารูปแบบเจดีย์มันก็
โอเค นี่นะคะ
มีอิทธิพลลังกา
นี่ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ส่วนแบบการสร้างระเบียงโคดล้อมรอบหรือว่ามีแบบพวกวิหารอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นอยุธยา
อืม
ช่วงต้นอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
ตกใจปะตกใจปะ อ้าวเชี่ยอยู่ดีมีความรู้เฉย
ที่จริงอยากเล่าตำนานนะฟัน พระธาตุเขาเรียกว่าอะไรวะ
พระทน
เออ ทันตธาตุ
นี่นี่อันนี้ก็คือทางเข้าอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
วิหาร อันเนี้ยมันเป็นแนวคิดที่แบบมีแบบตั้งแต่ลังกา ที่สุโขทัยก็มี
อืม อืม
การสร้างแบบ มีพระอยู่แล้วก็มีแบบ
อ๋อนี่นะ
สร้างหลังคาล้อมรอบแล้วก็อยู่ตรงแบบรอบเจดีย์เออ
อือฮึ เออเลิศ
ประมาณ
โอเคต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ต้องถอดแล้ว ส่วนอายุพระเนี่ย ยากแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
นี่นะคะ
สุโขทัยมันก็จะเป็นวัดที่แบบไม่ได้ใช้งานมันก็จะแบบ แต่ที่นี่มันยังใช้งาน
ไม่ได้ใช้งานนี่คือยังไงอ่ะคือโดนเผาอะไรไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันคือโบราณสถาน
อ๋อมัน
ที่ทิ้งร้างแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ใช้งาน แต่เนี้ยมันคือโบราณสถานที่เป็นวัดที่ยังใช้งานอยู่มีพระสงฆ์
อืม อืม
มันก็จะมีการทำนุบำรุง
คือ อันนี้
เออ
ก็คือช่วงหนึ่งที่จตุคามรามเทพดังๆก็คือเนี่ยแหละจากที่นี่แหละนครศรีธรรมราชคือแบบแหล่งรวมสายมูมูเตลู
เนี่ยช้างล้อม
เออ
มีช้างอยู่
อ๋อ
อ่า
ด้านหลังคือช้าง
อ๋อ
มันเป็นแนวคิดมาจากตั้งแต่ลังกาแล้ว เออ ช้างออกมาแบบครึ่งตัว แต่ที่ลังกาน่าจะออกมาทั้งตัวเลย ไม่แน่ใจ ที่ไม่แน่ใจเนี่ยเรียนนะเออ
รู้เรื่อง
ส่วนซุ้มหน้านางนะที่อยู่บนเหนือช้าง เห็นไหมมันจะมีช้างเห็นไหม
อืมอืม
เออ มันเกี่ยวกับแนวคิดแบบคำจุนจักรวาลอะช้างล้อม
อืม
ไอแนวคิดสร้างหลังคาเนี่ย คือหนูไปพวกแบบสุโขทัยกำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเจดีย์ใหญ่ๆที่มีแบบ
ซึ่งปกติไม่มีหลังคา
ใช่บางทีอ่ะมันจะไม่มีล้อมรอบเจดีย์อ่ะมันจะไม่มีตรงโซนนี้เลย
อ่าอ่า
เออระเบียงคดน่ะเป็นเรื่องปกติค่ะว่าอีโซนเนี่ยที่เป็นแบบที่เหมือนแบบมีพระแล้วก็มีหลังคาอย่างเงี้ย
อืม
เออสุโขทัยก็พบซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมเขาเรียกว่าอะไรอะศิลปกรรมที่แบบสืบมาตั้งแต่แบบ
อืมอืมของสมัยนั้นอานั้น
ลังกาเอออะไรประมาณนี้มันคืออิทธิพลอะ
ต่าง
มันก็คือเหมือนแบบช่วงเวลานั้นแบบศิลปะส่วนไหนชั้นไหนอิทธิพลไหนมันมีแบบผลกระทบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
ๆเออ
มันเกี่ยวกับพุทธศาสนาพุทธศาสนาลังกาวงศ์แล้วไม่แปลกเพราะว่านี่มันเป็นเมืองติดทะเลแล้วเมืองโบราณสมัยก่อนอ่ะมันก็จะแบบเป็นเมืองที่สร้างตามเพราะว่าไอเมืองโบราณพระเวียงมันสร้างตามสันทรายมันมีโซนแบบพวกวิหารก็เป็นของเก่าวิธีการดูของเก่าส่วนมากสมัยก่อนผังวัดจะสมมาตรอะไรที่อยู่นอกแกนก็เป็นการสร้างใหม่ในสมัยใหม่อะไรประมาณนี้ไอตัวเจดีย์ทรงปราสาทมันอยู่ข้างนอกแล้วเหมือนงานวิจัยเขาก็ลองแบบดูรูปแบบศิลปกรรมอ่ะเขาก็เชื่อว่ามันไม่น่าใช่แบบเหมือนแบบจำลองว่าอันนี้สร้างครอบเจดีย์ทรงปราสาทที่เป็นแบบศิลปะศรีวิชัยอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันไม่น่าใช่มันน่าจะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทแบบสมัยอยุธยาตอนปลายมากกว่าข้างหน้ามั้งอันนั้นแหละแล้วรูปแบบแบบทรงทรงนี้จะไม่ค่อยเห็นนึกออกปะมันเป็นโอคว่ำที่แบบยิ่งใหญ่มากซึ่ง
อืม ทรงทรงอย่างแบด
แบบอย่างบอยถ้ามันเป็นทรงระฆังที่เราเห็นกันแบบอยุธยาสุโขทัยมันก็จะมีความแบบ
อืม
ลดรูปมานิดนึงแต่เนี้ยมันจะมีความ
อลังการล้านแปด
ใช่มันเหมือนลังกามากๆเออ
อืม
ตัวบัลลังก์อย่างเงี้ยถ้าลองไปดูเจดีย์ลังกาก็จะมีความคล้ายคลึงมากๆกับเจดีย์ที่นี่แต่ว่าข้างบนน่ะมันซ่อม
และนี่ก็เป็นช่วงสาระมีอยู่จริง
อืม
กับ
กับโดมินิกคอนเนตโตรสช็อกโกแลต
อันเนี้ยไม่มีแล้วอันนี้เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เที่ยวชมค่ะเดี๋ยวเราจะไป museum กันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า museum เขาจะให้ถ่ายไหมเนาะได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อนว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังกันเนาะโอเคเนาะ
เข้าไปเลย
เคไหม
เราก็กลับออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักโบราณคดี
ก็ จะเป็นพระพุทธรูปซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ของกระจุกกระจิกเป็นของชิ้นเล็กๆอ่ะก็น่าจะเป็นพวกแบบเขาเรียกเหมือนของสะสมของวัดอ่ะ
อืม อืม
ก็มีความเก่าแก่แต่ด้วยความแบบเป็นอัลไซเมอร์อะลืม
หมายถึงใคร
ฉันฉันจะ
เออแต่ก็คือข้างในเป็นของเก่าจริง ๆ ถ้าเกิดใครที่ชอบเนี่ยเข้าไปดูกันได้เลย
อ่า ใช่ มีหลายอย่างแล้วก็
ใช่ มีหลายอย่าง
มีพวกแบบพระที่เป็นพระเครื่องอันเล็กๆอ่ะน่าจะเป็นพระแบบที่เหมือนอยู่ในกลุ่มพระพุทธรูปเป็นองค์ๆแล้วก็มีไปยันเทวรูปเลยนะ
อืม พระวิษณุ
ใช่มีพวกตู้พระธรรมเยอะอยู่นี่
ใช่
นี่มันคือแกนหลักของวัดเว้ยเห็นไหมมันจะมีวิหารอะท้ายวิหารมันจะยื่นล้ำเข้าไปในระเบียงคดมันเป็นแนวคิดตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นระเบียงคดล้อมรอบเจดีย์มีวิหารอยู่ในแกนหลักเห็นไหมมันอยู่ในแกนเดียวกันกับเจดีย์ประธานวิธีดูง่าย
ง่ายเหรอ ง่ายเหรอ
ๆวัดมหาธาตุแบบที่เก่าๆที่นี่ก็ถือว่าแบบเก่า
เก่านะ เออ ก็เก่าแหละเพราะนครก็เป็นแบบเมืองแบบ
เก่า ใช่มันเป็นเมืองที่แบบก่อนที่จะเป็นเมืองนครนะมันเป็นเมืองโบราณมาหลายเมืองเป็นเมืองริมทะเลอะที่สร้างอยู่แบบบนสันทรายมันมีหลักฐานไปถึงช่วงสิบกว่าเลยอะเออก่อนที่จะมีมีเจดีย์อันเนี้ยก็มีหลักฐานเก่ากว่านั้นแต่ว่าเป็นหลักฐานทางโบราณคดีขุดค้นอะไรแบบนี้ถ้าในบริเวณเนี่ยหลักๆอ่ะมันจะเป็นแบบอยุธยาแล้วสิบแปดสิบเก้าอะไรแบบเนี้ยที่เก่าๆเก่าได้ถึงประมาณนั้นเก่ากว่านี้ก็คือน่าจะไม่มีหรือกูไม่รู้ก็ไม่รู้
เมือง เลิศ <chuckles>
ไอ้สัตว์เอ้ย
วันนี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อ ดูกันนะคะว่าคลิปหน้าไปตรังเราไปดำน้ำกัน จะมีฝนไหม หรือจะทุลักทุเลขนาดไหน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จ้ะ